ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียงจรสจันทร์ค่ะ หากท่านชอบฟังนิยายหลากหลายแนว อย่าลืมกด subscribe ช่องนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ และหากสนใจอยากเป็นครอบครัวเดียวกัน ท่านสามารถสมัครสมาชิกรายเดือน เพื่อรับฟังนิยายจนจบเรื่อง รวมถึงตอนพิเศษที่จะไม่ได้ลงในช่องทางปกติกันได้ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องนิยายเสียงจรสจันทร์นะคะ และเพื่อเป็นการปฏิบัติตามกฎของ YouTube ฉากเลิฟซีนทุกฉากขออนุญาตตัดออกนะคะ หากต้องการรับฟังฉบับเต็มแบบ uncut scene สามารถดาวน์โหลดเต็มเรื่องได้ที่ เมบมาร์เก็ต ดอท คอม ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ บทที่ห้า พี่ชายที่แสนดี หลังเลิกงาน ชินดนัยขับรถกลับถึงบ้านในเวลาหนึ่งทุ่มเล็กน้อย ชายหนุ่มเดินเอามือล้วงกระเป๋ากางเกง พลางฮัมเพลงเข้ามาในบ้านอย่างอารมณ์ดี ก่อนเสียงเพลงจะหยุดลง เมื่อเห็นผู้เป็นมารดาปรี่เข้ามาหาเขาด้วยสีหน้าไม่สู้ดีนัก ตาชิน กลับมาแล้วหรือลูก มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับคุณแม่ เขาถามท่านกลับไป ในใจเริ่มกังวลถึงอาการป่วยของน้องสาว เพราะมีเพียงเรื่องนี้เรื่องเดียวที่ทำให้คนในบ้านต่างพากันเป็นห่วง ยายนุชนะสิ ปิดประตูเงียบอยู่แต่ในห้องตั้งแต่ตอนบ่ายแล้ว ข้าวปลาก็ไม่ยอมกิน แม่เรียกลงมากินข้าวเย็นก็บอกว่ายังไม่หิว นี่พ่อเราก็กำลังเกลี้ยกล่อมให้ออกมานั่งเล่นข้างนอกบ้าง ไม่อยากให้อยู่ในห้องคนเดียวนานนัก เพราะกลัวว่าจะ ท่านหยุดพูดไว้แค่นั้น เขาจึงยื่นมือไปบีบมือท่านเบาๆอย่างปลุกปลอบ เดี๋ยวผมคุยกับน้องเองครับคุณแม่ พูดจบเขาก็เดินขึ้นบันไดไป หน้าห้องนอนของชยานุชซึ่งอยู่เยื้องกับห้องนอนของเขา มีร่างสูงโปร่งของบิดายืนนิ่งอยู่หน้าประตูด้วยสีหน้าอมทุกข์ ครั้นพอเห็นเขาเดินเข้าไปใกล้ ท่านจึงหันมามองพลางถอนหายใจแผ่ว คุณพ่อไปพักผ่อนเถอะครับ ให้ผมคุยกับยายนุชเองดีกว่า เขารู้ว่าบิดารักและเป็นห่วงบุตรสาวเพียงคนเดียวมากแค่ไหน ตั้งแต่เล็กจนโต ท่านเลี้ยงดูทนุถนอมบุตรสาวราวกับไข่ในหิน พ่อฝากหน่อยนะตาชิน ผู้เป็นบิดาพูดเสียงแผ่ว ก่อนจะหันหน้าเข้าหาประตูอีกครั้ง นุชเอ้ย พ่อจะนั่งดูทีวีรอหนูอยู่ข้างล่างนะลูก ถ้าหนูยังไม่อยากนอนก็ลงมานั่งดูหนังกับพ่อนะ พูดจบท่านก็เดินคอตกกลับไป ชินดนัยมองตามแผ่นหลังของบิดา แล้วก็อดเป็นห่วงสุขภาพของท่านไม่ได้ แม้ภายนอกจะดูเหมือนท่านแข็งแรงดี แต่ความจริงแล้วสารพัดโรคภัยกำลังรุมเร้าอยู่ ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ ความดันสูง และเบาหวาน ซึ่งเป็นผลมาจากการทำงานหนัก และละเลยสุขภาพมาตั้งแต่ยังอยู่ในช่วงวัยหนุ่ม ชินดนัยยกมือเคาะประตูห้องของน้องสาวไม่ดังนัก เขารู้ว่าชญานุชได้ยิน แต่เจ้าตัวจะมาเปิดประตูให้เมื่อไหร่นั้นไม่อาจรู้ได้ เขาทำได้แค่ยืนรออยู่หน้าห้องอย่างใจเย็น นุช พี่ชินเองนะ เปิดให้พี่เข้าไปหน่อยได้ไหมคะ พี่มีเรื่องอยากปรึกษานุชหน่อยนะ เป็นเรื่อง เอ่อ ปัญหาหัวใจ พี่ไม่รู้จะปรึกษาใครก็เลยคิดถึงนุชเป็นคนแรกเลย นุชช่วยพี่หน่อยได้ไหม เขาจำเป็นต้องยกเรื่องนี้ขึ้นมาอ้าง ทั้งที่ความจริงแล้ว เรื่องหัวใจนั้นเขาไม่จำเป็นต้องปรึกษาคนอื่น เพราะค่อนข้างมั่นใจว่าตนเอาอยู่ สำหรับจันเจ้าแล้ว เธอต้องเห็นหน้าเขาทุกวัน หากเขาหมั่นเติมเชื้อไฟบ่อยๆวันละนิดวันละหน่อย เขาเชื่อว่าไม่ช้า ถ่านไฟเก่าก็จะคุขึ้นมาได้ไม่ยาก อีกทั้งเขาในตอนนี้ก็เลิกนิสัยกินทิ้งกินขว้างแบบเมื่อก่อนแล้ว ถ้าเขาแสดงความจริงใจให้เธอเห็น จันเจ้าก็คงเปิดโอกาสให้เขาเข้าไปนั่งในใจเธออีกครั้ง ชายหนุ่มยืนรออยู่นานจนคิดว่าจะลองเคาะประตูอีกครั้ง แต่แล้วเสียงจากด้านในก็ดังขึ้นแผ่วเบา นุชน่ะหรือคะจะช่วยพี่ได้ ได้สิคะ นุชเป็นน้องสาวของพี่นี่นา ถ้าพี่ไม่ปรึกษานุชแล้วจะให้พี่ไปปรึกษาใคร นุชเปิดประตูให้พี่เข้าไปหน่อยนะ เขารีบพูดเอาใจให้น้องสาวเห็นว่าเธอเป็นคนสำคัญ ตามที่รมิดาเคยให้คำแนะนำเอาไว้ว่าพยายามพูดให้กำลังใจ และทำให้อีกฝ่ายคิดว่าตัวเองมีค่า และเป็นที่ต้องการของทุกคนในครอบครัว เสียงปลดล็อกประตูดังขึ้นในเวลาต่อมา ซึ่งสำหรับชินดนัยแล้ว รู้สึกราวกับเป็นเสียงสวรรค์ เขาคลี่ยิ้มกว้าง สายตาอ่อนโยนที่มองคนตรงหน้ามีแต่ความเอื้อเอ็นดู ชายหนุ่มรีบก้าวเท้าเข้าไปในห้องแล้วปิดประตูไว้ให้ตามเดิม โดยที่รอยยิ้มยังคงประดับอยู่บนใบหน้าหล่อเหลา เขาพยายามมองข้ามใบหน้าซีดเซียวหม่นหมองของเจ้าของห้อง แม้ว่าลึกๆแล้วจะอดสะท้อนในใจไม่ได้ ชญานุชจัดว่าเป็นผู้หญิงที่สวยและดูดีที่สุดคนหนึ่ง สมัยที่น้องสาวของเขายังเรียนมหาวิทยาลัย เจ้าตัวเคยเป็นเชียร์ลีดเดอร์ในงานฟุตบอลประเพณีด้วยซ้ำ น่าเสียดายที่ช่วงเวลานั้นเขาอยู่ต่างประเทศ จึงไม่ค่อยได้รับรู้ความเคลื่อนไหวและความเป็นไปของน้องสาวเท่าไหร่นัก จะรู้แค่เพียงที่เจ้าตัวบอกเล่าให้ฟังตอนแชทหรือโทรศัพท์คุยกันเท่านั้นเอง เขาจึงไม่รู้ว่าชญานุชมีเรื่องอะไรปิดบังอยู่ ขอบคุณค่ะที่เปิดประตูให้พี่ แปลว่านุชยินดีจะเป็นศิรานีให้พี่แล้วใช่ไหมคะ ชญานุชยิ้มบางๆ ก่อนจะเดินไปนั่งบนโซฟาเบดที่อยู่ปลายเตียง ชายหนุ่มจึงเดินตามไปนั่งข้างน้องสาว พลางลอบถอนหายใจอย่างโล่งอก คราแรกเขานึกว่าเมื่อประตูเปิดออกมาแล้ว จะเห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยคราบน้ำตาของน้องสาวเหมือนเมื่อก่อน ฮอตประหลอดแตกอย่างพี่ชินยังต้องการที่ปรึกษาด้วยเหรอคะ ไม่น่าเชื่อ ชญานุชกระเซ้าพี่ชาย ฮอตอะไรกัน นั่นมันอดีตไปแล้ว ตอนนี้มีแต่ผู้ชายธรรมดาที่กำลังพยายามจุดถ่านไฟเก่าให้ติดอยู่ แต่ยังไม่สำเร็จ เขาเริ่มต้นด้วยการเล่าเรื่องของตนเองก่อน ทั้งที่เมื่อก่อนเรื่องส่วนตัวแบบนี้ เขาไม่เคยนำมาพูดกับน้องสาวเลยสักครั้ง ชญานุชก็เช่นกัน ไม่เคยนำเรื่องส่วนตัวมาปรึกษาพี่ชายอย่างเขาแม้แต่ครั้งเดียว คิดแล้วก็น่าแปลก เป็นพี่น้องคลานตามกันมาแท้ๆ ยามที่คนภายนอกมองมา ล้วนมีแต่คนพูดว่าเขากับน้องสาวรักใคร่สนิทสนมกันดี แต่ความจริงแล้วต่างคนต่างมีโลกส่วนตัวของตนเอง และต่างคนต่างสร้างกำแพงขึ้นมาปิดกั้นความไว้เนื้อเชื่อใจกันและกัน เขาไม่เคยรู้เรื่องส่วนตัวของน้องสาว กลุ่มเพื่อนสนิทของชญานุชมีใครบ้างเขาก็จำชื่อไม่เคยได้ เธอคบหากับผู้ชายคนไหนบ้างเขาก็ไม่เคยรู้ ชญานุชเองก็เช่นกันที่ไม่เคยรู้เรื่องส่วนตัวของเขาเลย เพื่อนสนิทของเขาเสียอีกที่ดูจะรู้มากกว่าน้องสาวแท้ๆอย่างเธอด้วยซ้ำ แต่วันนี้เขาจะพยายามทำลายกำแพงนั้นลงเสีย เขาต้องทำให้ชญานุชไว้เนื้อเชื่อใจเขาในฐานะพี่ชายร่วมสายเลือดให้ได้ ก่อนที่อะไรๆมันจะแย่ไปกว่านี้ อย่าบอกนะคะว่าตอนนี้พี่โสดอยู่ เป็นไปได้เหรอ เธอหันมามองหน้าเขาพร้อมกับเลิกคิ้วขึ้นอย่างแปลกใจ พี่โสดมาตั้งนานแล้วค่ะ ตั้งแต่กลับจากเมืองนอกพี่ก็ไม่เคยคบใครเลย นี่คือเรื่องจริงนะ ทุกวันนี้พี่ทำแต่งาน ไปดื่มสังสรรค์พบปะเพื่อนฝูงบ้างนานๆที นอกนั้นก็กลับมาอยู่บ้าน นุชก็เห็นนี่คะ ชญานุชทำท่าครุ่นคิด ก่อนจะพยักหน้าขึ้นลงช้าๆ จากนั้นก็หันมาถามเขาต่อ แล้วถ่านไฟเก่าที่ว่านี่ล่ะคะ คบกันตอนที่พี่ไปเรียนเมืองนอกเหรอ ชินดนัยส่ายหน้าก่อนตอบ ไม่ใช่ค่ะ พี่เคยคบกับเขาตอนเรียนมหาลัยน่ะ แต่ก็คบได้ไม่นานก็เลิกกันไป แล้วพี่ก็ไปเรียนต่อพอดี ตอนนี้เขามาทำงานเป็นเลขาของพี่ พี่ก็พยายามจะรื้อฟื้นเรื่องเก่าๆกับเขาอยู่แต่ยังไม่สำเร็จ แปลว่าจบไม่สวยเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เมื่อถูกน้องสาวถามจี้ใจดำ เขาก็ได้แต่ทำหน้าประดักประเดิดเพราะเป็นเรื่องจริง ก่อนจะพยักหน้ายอมรับอย่างไม่มีทางเลี่ยง พี่ไม่ดีเองแหละ ช่วงนั้นมั่นใจในความหล่อของตัวเองมากไปหน่อย เขาพยายามใช้คำพูดที่ฟังติดตลก เพราะความจริงแล้ว การที่เขาควงสาวไม่ซ้ำหน้า คบผู้หญิงซ้อนกันหลายคนในช่วงเวลานั้น เป็นเพราะฮอร์โมนความเป็นชายมันพลุ่งพล่าน โดยเฉพาะการได้ลากสาวสวยมาเล่นสนุกกันบนเตียง เป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับเขาเหลือเกิน ยิ่งเขาสามารถปิดบังบรรดาสาวๆที่คบอยู่ และให้เจ้าหล่อนเชื่อว่าเขาคบเธอแค่คนเดียวได้นานเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองมากเท่านั้น แล้วทำไมพี่ชินถึงอยากกลับมาคบกับคนนี้อีกครั้งล่ะคะ ชายหนุ่มถอนหายใจแผ่ว มีมากมายหลายสิ่งที่อัดแน่นอยู่ในใจ จนไม่รู้จะบรรยายออกมาอย่างไร ให้คนฟังเข้าใจในสิ่งที่เขากำลังเป็นอยู่ แต่สุดท้ายเขาก็เลือกใช้คำพูดที่ฟังเข้าใจง่าย และคิดว่าผู้หญิงอย่างชญานุชน่าจะเข้าใจดี พี่ก็บอกไม่ถูกหรอกนะนุช ถึงแม้ว่าพี่กับจันจะคบกันไม่นานเท่าไหร่ แต่ตอนที่คบกับเขาพี่รู้สึกสบายใจที่สุด ตอนนั้นเวลาที่พี่อยากปรับทุกข์กับใครสักคน พี่จะนึกถึงจันเป็นคนแรก ตอนที่เลิกกัน พี่เคยคิดจะไปขอคืนดีกับเขาอยู่หลายครั้ง แต่ก็ติดที่ตอนนั้นอีโก้ลูกผู้ชายมันบังตา ไม่มีใครรู้หรอกว่าเวลาที่มีคนเอ่ยถึงการมีแฟนหรือคนรัก ผู้หญิงเพียงคนเดียวที่ผุดขึ้นมาในห้วงความคิดของเขาก็คือจันเจ้า ตอนที่เขาเรียนต่อต่างประเทศ แม้จะมีหญิงสาวมากหน้าหลายตาผลัดกันขึ้นเตียงเขา แต่ทุกครั้งที่ได้อยู่คนเดียว แล้วเขาถูกความเหงาเข้าเล่นงาน คนที่เขาคิดถึงเพียงหนึ่งเดียวก็คือผู้หญิงที่ชื่อจันเจ้าเช่นเคย แต่การที่เขายอมมาทำงานเป็นเลขาให้พี่ชิน ก็แสดงว่าเขาไม่ได้โกรธเกลียดพี่ไม่ใช่เหรอคะ เมื่อน้องสาวพูดเช่นนั้น เขาก็ได้แต่ยิ้มแหย่ก่อนจะสารภาพด้วยน้ำเสียงจืดเจือน ความจริงแล้ว ตอนแรกเขาไม่รู้ว่าต้องมาทำงานกับพี่น่ะ พี่โชคดีที่บังเอิญได้ไปเห็นเรซูเม่ของเขาตอนส่งมาสมัครงาน พี่ก็เลยบอกให้ฝ่ายบุคคลรับไว้โดยไม่ต้องสัมภาษณ์ แล้วก็เล่นตุกติกกับรายละเอียดในสัญญานิดหน่อย เพื่อป้องกันเขาชิงลาออกหลังจากที่รู้ว่าต้องมาทำงานให้พี่ ชญานุชเบิกตากว้าง ปากสีซีดเผยอเล็กน้อยอย่างคาดไม่ถึง ก่อนจะมองค้อนให้เขา น่าเกลียดที่สุดเลยค่ะพี่ชิน สมควรแล้วค่ะที่เขาไม่ยอมคืนดีด้วย ชินดนัยหัวเราะร่า ก่อนจะยื่นมือไปยีผมน้องสาวเล่นเบาๆ อ้าว ไม่เข้าข้างพี่สักหน่อยเหรอ เราเป็นพี่น้องกันนะคะนุช ไม่ล่ะค่ะ นุชเข้าข้างผู้หญิงด้วยกันมากกว่า ชญานุชยู่หน้าใส่พี่ชาย ชายหนุ่มเห็นว่าอารมณ์ของน้องสาวเริ่มสดใสขึ้นมาบ้างแล้ว จึงลองตะล่อมถามเรื่องของอีกฝ่ายบ้าง แล้วนุชล่ะคะ พักนี้เป็นยังไงบ้าง เธอหันมายิ้มให้บางๆก่อนตอบ ก็เรื่อยๆค่ะ พี่ชินก็รู้ว่านุชอยู่แต่ในบ้านทั้งวันไม่ได้ออกไปไหน ชีวิตประจำวันของนุชก็เป็นเหมือนเดิมนั่นแหละ ไม่มีอะไรแตกต่างหรอก วันเสาร์นี้นุชไปดูหนังกับพี่หน่อยสิ ได้ไหมคะ ไปดูเป็นเพื่อนพี่หน่อย พี่อยากดูเรื่องนี้มากเลย จะไปดูคนเดียวก็รู้สึกแปลกๆ จะชวนเพื่อนไปเดี๋ยวคนก็จะมองว่าเป็นคู่เกย์กันอีก ชินตนัยรีบเข้าจุดประสงค์หลักของตัวเองทันที แม้ว่าคำตอบที่ได้รับกลับมาจะเป็นสิ่งที่เขาคาดเดาได้อยู่แล้ว นุชไม่อยากออกไปไหนค่ะ ทำไมพี่ชินไม่ลองชวนแฟนเก่าของพี่ล่ะคะ เผื่อถ่านไฟเก่าจะคุ เฮ้อ ถ้าเขายอมไปกับพี่ก็ดีนะสิคะ พี่คงไม่ต้องมานั่งปรึกษานุชหรอก เขายิ้มพลางยกมือขึ้นลูบศีรษะน้องสาวอย่างอ่อนโยน สีหน้าแววตาบ่งบอกถึงความรักและเอ็นดูอย่างไม่มีเงื่อนไข ความจริงแล้วพี่อยากควงน้องสาวสุดที่รักของพี่ไปดูหนังมากกว่า จะว่าไปแล้วเราสองคนไม่ได้ไปไหนมาไหนด้วยกันมานานมากแล้วนะคะ ชญานุชหลุบตาลงมองมือของตนเอง ปากซีดเซียวของเธอเม้มแน่น ราวกับกำลังสะกดกลั้นอารมณ์บางอย่าง เขาเห็นแล้วก็รู้สึกสงสารน้องสาวจับใจ อยากช่วยแบ่งเบาความทุกข์มาบ้าง แต่ไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรเธอถึงจะยอมระบายสิ่งที่อยู่ในใจให้เขาได้รับรู้ นุชคะ นุชฟังพี่นะ ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไร ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น และไม่ว่านุชกำลังเผชิญกับปัญหาอะไรอยู่ พี่อยากให้นุชรู้ว่าพี่จะอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างๆนุชเสมอ ตอนนี้นุชอาจจะยังไม่สะดวกเล่าหรือระบายให้พี่ฟังก็ไม่เป็นไร พี่รอได้ พี่ยินดีรับฟังนุชทุกเรื่อง นุชเป็นน้องสาวคนเดียวของพี่ เพราะฉะนั้นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตพี่ นอกจากคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีนุชอีกคน ทันทีที่เขาพูดจบ เสียงสะอื้นจากคนตรงหน้าก็ดังขึ้นเบาๆ ชายหนุ่มหยิบผ้าเช็ดหน้าจากกระเป๋าเสื้อมาเช็ดน้ำตาให้น้องสาวอย่างนุ่มนวลโดยไม่พูดอะไรอีก เพราะต้องการให้เวลาชญานุชได้คิดและไตร่ตรอง อีกทั้งเขาไม่ต้องการกดดันอีกฝ่ายมากเกินไป ตอนนี้จิตใจของหญิงสาวเปราะบางมาก เขากลัวว่าหากพูดอะไรออกไปแล้วกระทบจิตใจของเธอเข้า ทุกอย่างอาจจะยิ่งแย่ลงกว่าเดิม ดื่มนมอุ่นๆสักแก้วไหมคะ พี่จะลงไปเอามาให้ หรือนุชอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม พี่ชายคนนี้พร้อมบริการเจ้าหญิงน้อยทุกอย่างเลย เขาพูดอย่างเอาอกเอาใจเหมือนเมื่อครั้งที่อีกฝ่ายยังเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆ และเพราะคำเรียกขานเจ้าหญิงน้อยของเขานี่เองที่เรียกรอยยิ้มจากเธอได้ แม้ว่าจะเป็นการยิ้มทั้งน้ำตาก็ตาม ขอนมสักแก้วแล้วกันค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ชิน ได้ครับเจ้าหญิงน้อย ชินตนัยลุกขึ้นแล้วเดินออกจากห้องของชญานุชเพื่อลงไปอุ่นนมในครัว เมื่อลงมาถึงชั้นล่าง เขาเห็นบิดามารดาลุกขึ้นจากโซฟาในห้องนั่งเล่น แล้วปรี่เข้ามาหาอย่างร้อนใจ เป็นยังไงบ้างลูก นพวรรณผู้เป็นมารดาเอ่ยถามขึ้นก่อน เยนุชไม่เป็นอะไรหรอกครับคุณพ่อคุณแม่ น้องก็แค่อยากอยู่คนเดียวเท่านั้นเอง นี่ผมลงมาเอานมไปให้น้องดื่มสักแก้ว เสร็จแล้วก็จะให้น้องกินยานอนแล้วครับ อย่ากังวลเลย ชายหนุ่มบีบมือมารดาเบาๆก่อนผละไปทางห้องครัว ใช้เวลาไม่นานนัก ชินดนัยก็เดินถือแก้วนมสดพร้อมขวดน้ำดื่มขึ้นมาบนห้องชญานุช เธอยังคงนั่งอยู่ที่เดิม แต่สายตามองเหม่อไปทางหน้าต่างห้อง ซึ่งขณะนี้ด้านนอกมืดสนิท เนื่องจากเป็นเวลาสองทุ่มแล้ว มาแล้วครับผม เขาพูดด้วยน้ำเสียงรื่นเริง แล้วเดินเข้ามาวางขวดน้ำไว้บนโต๊ะ แล้วยื่นแก้วนมให้น้องสาว เธอรับแก้วไปถือไว้ เขาจึงเดินไปที่โต๊ะข้างเตียง เปิดลิ้นชัก หยิบยาต้านเศร้าที่ต้องกินก่อนนอนออกมาทั้งแผง จากนั้นก็มานั่งที่เดิม เขารอจนเธอดื่มนมหมดแก้ว จึงแกะยาจากแผงยื่นให้หนึ่งเม็ดพร้อมรอยยิ้ม เธอมองยาเม็ดเล็กๆสีขาวในมือเขาครู่หนึ่ง ก่อนจะยื่นมือออกมารับ แต่ยังไม่ยอมกิน เขาจึงแกะออกมาอีกเม็ดแล้วพูดว่า ถ้านุชไม่อยากกินยาคนเดียวเดี๋ยวพี่กินยาเป็นเพื่อนก็ได้ค่ะ พูดจบเขาก็โยนยาเม็ดนั้นเข้าปากแล้วยกน้ำดื่มทั้งขวดท่ามกลางสายตาตกตะลึงของน้องสาวพี่ชินกินเข้าไปได้ยังไงคะ หญิงสาวมองหน้าเขาอย่างคาดไม่ถึงว่าเขาจะกล้ากินยาเหมือนตน ไม่เห็นเป็นอะไรเลยพี่ก็แค่อยากกินยาเป็นเพื่อนนุช คราวนี้ถึงตานุชต้องกินยาบ้างแล้วนะคะ เขายิ้มราวกับการกินยาต้านเศร้าทั้งที่ตัวเองไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้านั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ครั้นพอเห็นน้องสาวกินยาแล้วดื่มน้ำตามชินดนัยก็ได้แต่ลอบถอนหายใจอย่างโล่งอกพลางคิดในใจว่าพรุ่งนี้จะโทรศัพท์ไปถามรมิดาเกี่ยวกับผลข้างเคียงของยาสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นโรคนี้จากนั้นชญานุชก็เดินไปที่เตียงนอนแต่ยังไม่หลับชายหนุ่มจึงนั่งอีกฝั่งแล้วคุยเรื่องจิปาถะกับน้องสาวจนกระทั่งเธอหลับไปในที่สุดเขาจึงค่อยๆเดินออกมาแล้วกลับห้องของตัวเอง เช้าวันต่อมา จันเจ้ามาทำงานตามปกติ เมื่อขึ้นลิฟต์มาถึงออฟฟิศก็ต้องแปลกใจเมื่อมีเด็กผู้ชายอายุประมาณ หกเจ็ด ขวบกำลังนั่งต่อเลโก้อยู่ที่โต๊ะว่างตัวหนึ่ง เธอกำลังจะอ้าปากถามเด็กแต่เอมิกาก็เดินออกมาจากห้องแคนทีนพร้อมกับชามพลาสติกลายการ์ตูนโดราเอมอน อ้าวจันมาถึงแล้วเหรอกินอะไรมาหรือยังอ๋อใช่นี่น้องออกัสลูกชายพี่เองจ้ะออกัสครับสวัสดีนะจันหรือยังลูก เอมิกาหันไปบอกบุตรชายเด็กน้อยจึงวางมือจากตัวต่อแล้วกระพุ่มมือไหว้จันเจ้าอย่างน่ารัก หญิงสาวจึงรับไหว้พร้อมกับกล่าวทักทายทั้งรอยยิ้ม สวัสดีครับคนเก่ง จากนั้นเธอก็หันไปถามเอมิกาด้วยความสงสัย ที่นี่เขาให้พาลูกมาได้ด้วยเหรอคะดีจังเลย นั่นก็เพราะที่ทำงานเก่าของเธอนั้นห้ามอย่างเด็ดขาดเพราะเจ้านายของเธอไม่ชอบเด็กเท่าไหร่ ได้จ้ะเจ้านายที่นี่ไม่ว่าอะไรหรอกเขาเข้าใจอยู่ว่าบางทีคนเราก็ต้องมีเหตุจำเป็นกันบ้างอย่างวันนี้แม่พี่มีธุระน่ะก็เลยอยู่ดูหลานไม่ได้พี่เลยต้องพามาที่นี่ด้วยที่ทำงานแฟนพี่ก็ไม่สะดวกเพราะเป็นโรงงาน เอมิกาอธิบายให้เลขารุ่นน้องฟังพลางป้อนข้าวบุตรชายไปด้วยขณะที่จันเจ้านั้นได้แต่ยิ้ม เธอรู้สึกดีใจที่ได้ทำงานที่นี่เพราะหากวันไหนที่มารดาไม่ว่างเลี้ยงพราวนภาเธอจะได้พาหนูพราวมาทำงานด้วย เสียงฝีเท้าหนักๆที่กำลังเข้ามาใกล้ทุกขณะทำให้รอยยิ้มของจันเจ้าจางลงเล็กน้อยเพราะไม่ต้องหันไปดูก็รู้ว่าเป็นใครหญิงสาวรีบเดินไปที่โต๊ะของตนเองแล้ววางกระเป๋าสะพายไว้บนโต๊ะจากนั้นก็เดินเร็วๆไปที่ห้องแคนทีนเพื่อหลบหน้าเขาชั่วคราว แต่ดูเหมือนว่าความคิดนี้จะผิดมหันต์เพราะคนที่เธอไม่อยากเจอหน้าแต่เช้ากำลังเดินตามมาที่ห้องแคนทีนด้วย ชินดนัยเดินยิ้มกริ่มมายืนอยู่ข้างหลังจันเจ้าโดยเว้นระยะห่างไว้ไม่ให้ใกล้เธอมากเกินไป เขาทำทีเป็นเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยและทำจมูกฟุดฟิตสูดกลิ่นอะไรบางอย่างในห้อง หอมจังเลยกลิ่นนี้นี่มัน เขาหยุดพูดแค่นั้นแล้วยื่นหน้าเข้าไปใกล้อีกนิดรอยยิ้มกรุ้มกริ่มกว้างขึ้นกว่าเก่าเมื่อเห็นหญิงสาวหันมามองเขาด้วยสายตาไม่ไว้วางใจและปรามอยู่ในที กลิ่นหมูปิ้งนี่นา แค่ได้กลิ่นก็หิวเลยเนี่ยหนูจันกินข้าวมาหรือยังสงสัยคงยังแน่เลยใช่ไหมไม่อย่างนั้นคงไม่เดินมาที่นี่พี่ว่าเราลงไปหาอะไรกินกันดีกว่าไหม จันเจ้ายิ้มอ่อนรอยยิ้มของเธอทำเอาคนมองตาพร่าเพราะจันเจ้าเมื่อเจ็ดปีก่อนนั้นเป็นสาวน้อยไร้เดียงสารอยยิ้มจึงดูเจิดจ้าสดใส แต่จันเจ้าในวันนี้แตกต่างออกไปเธอดูมีเสน่ห์เย้ายวนในแบบหญิงสาวที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอสมควรแต่ก็ไม่ดูกร้านโลกตรงกันข้ามบุคลิกนิ่งๆดูเรียบร้อยแต่สายตารู้ทันของเธอที่มองมา ส่งให้หญิงสาวดูน่าค้นหาและน่าหลงไหลยังบอกไม่ถูก ไม่รบกวนท่านประธานดีกว่าค่ะเชิญตามสบายเผอิญว่าไม่ค่อยชอบนั่งร่วมโต๊ะกับเจ้านายเท่าไหร่มันอึดอัดค่ะ รอยยิ้มของชินดนัยยังคงประทับอยู่บนหน้าแต่สายตาดูแพรวๆยิ่งกว่าเดิมเขากระแอมเบาๆก่อนจะเดินเข้าไปใกล้เธออีกก้าวหนึ่งแล้วพูดว่า ถ้าอย่างนั้นเที่ยงนี้คงต้องทนอึดอัดหน่อยก็แล้วกันนะเพราะสิบโมงครึ่งเราต้องไปสาขาที่พารากอนกัน เขาหยุดพูดเพื่อดูปฏิกิริยาของเธอจากนั้นก็ลดเสียงเบาลงให้ได้ยินกันแค่สองคน ให้เกียรติกินข้าวกับพี่สักมื้อได้ไหม ในฐานะแฟนเก่าก็ได้ จันเจ้าทำหน้าตูมตาขวางทันที และเขาก็ชอบเหลือเกินที่เห็นเธออารมณ์เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเพราะตนได้เพราะหมายความว่าอย่างน้อยเธอก็ไม่ได้รังเกียจหรือเกลียดเขาเสียจนมองเป็นอากาศธาตุ เล่นมาบอกกันตอนนี้ฉันสามารถปฏิเสธได้ด้วยหรือคะ แม้น้ำเสียงของเธอจะเรียบนิ่งเพราะอย่างไรเสียเขาก็คือเจ้านายแต่กระนั้นเขาก็ยังจับความรู้สึกของจันเจ้าได้ว่าเธอไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่นัก แน่นอนว่าไม่ ชายหนุ่มเกือบหลุดหัวเราะออกมาเมื่อได้ยินเสียง ฮึเบาๆจากเลขาสาว กำลังคิดจะพูดอะไรบางอย่างแต่ก็ได้ยินเสียงคนกำลังเดินมาเขาจึงต้องล้มเลิกความคิดไปเพราะไม่อยากให้คนอื่นรู้ความสัมพันธ์ของตนกับจันเจ้าในตอนนี้ เขาไม่อยากให้เธอลำบากใจและมองหน้าเพื่อนร่วมงานไม่ติด เอ เที่ยงนี้กินอะไรดีนะ เขาเปรยยิ้มยิ้มพลางเดินไปหยิบแก้วกาแฟของตนเองมาวางบนเคาน์เตอร์ที่อยู่ตรงหน้าเธอแล้วบอกว่า ชงกาแฟให้หน่อยครับคุณจันเอาไปให้ผมในห้องนะ เขาเปลี่ยนคำเรียกขานทันทีเมื่อเห็นพนักงานคนอื่นเดินเข้ามาในห้องแคนทีน ได้ค่ะท่านประธาน จันเจ้ามองค้อนเขายังอดไม่อยู่ก่อนจะรีบปรับสีหน้าให้เป็นปกติพลางยิ้มให้ผู้ที่เดินเข้ามาใหม่ จากนั้นก็จัดแจงชงกาแฟให้ผู้เป็นนายซึ่งตอนนี้เดินออกจากห้องแคนทีนไปแล้ว หลังจากชงกาแฟเสร็จ หญิงสาวก็นำไปให้เขาในห้องทำงาน ชินดนัยกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ เธอจึงวางแก้วกาแฟไว้ให้เขาบนโต๊ะ ขณะที่กำลังจะหันกลับไปทางประตู ชายหนุ่มก็ทำมือเป็นเชิงบอกให้เธออยู่ก่อน จันเจ้าจึงต้องยืนรออยู่หน้าโต๊ะเขา เพราะฟังจากที่เขาคุยโทรศัพท์กับคนที่อยู่ปลายสายแล้ว เธอจึงคิดว่าเจ้านายคงต้องการคุยเรื่องงานด้วย ไม่นานนักชินดนัยก็วางสาย และเป็นดังคาด เขาเรียกเธอไว้เพื่อคุยเรื่องงานจริงๆ พี่โทรไปบอกผู้จัดการสาขาแล้วล่ะว่าเราจะเข้าไปที่นั่น ที่พี่จะให้จันไปวันนี้ก็เพราะอีกหน่อยจันต้องไปติดต่อกับที่นั่นบ่อยๆ และอีกอย่างคือหลายคนรู้แค่ว่าพี่เปลี่ยนเลขา แต่พวกเขาไม่รู้ว่าเป็นใคร ก็ถือซิว่าไปแนะนำตัวเองก็แล้วกัน ค่ะ สิบโมงครึ่งใช่ไหมคะ อืม เดินไปนะ เดินบนทางลอยฟ้านี่แหละ และถ้าจันไม่มีงานด่วนหรืองานไหนที่ต้องเคลียร์ให้เสร็จภายในวันนี้ พี่ก็จะพาเราไปที่ศูนย์บริการด้วย ไปดูขั้นตอนการทำงานจริง เวลาที่มีสินค้าส่งซ่อม จะได้รู้ว่าเขาทำกันยังไงบ้าง จันเจ้าทำท่าครุ่นคิดครู่หนึ่ง แล้วก็ตัดสินใจได้ คิดว่าไม่มีนะคะ ไปวันนี้เลยก็ได้ ชินดนัยยิ้มบางๆ พลางพยักหน้าให้ งั้นก็ตามนั้น สิบโมงครึ่งเข้ามาเตือนพี่อีกทีละกัน เผื่อพี่มัวแต่ทำนั่นทำนี่จนลืมเวลา ค่ะ ขอตัวนะคะ พูดจบจันเจ้าก็หันหลังแล้วเดินออกจากห้องไป โดยมีสายตาเจ้าเล่ห์ของผู้เป็นนายมองตามหลังไปตลอด จนกระทั่งประตูปิดลง เขาจึงละสายตาออกมา ชินดนัยยิ้มกว้าง เมื่อในที่สุดกวางน้อยก็ตกหลุมที่เขาดักไว้จนได้ ไว้ไปวันหลังแล้วกันนะหนูจัน ศูนย์บริการน่ะ เรื่องอะไรเขาจะไปวันเดียวกันหมด ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะมีโอกาสได้อยู่กับเธอแค่สองคน ฉะนั้นเขาจึงต้องทยอยพาจันเจ้าไปตรงนั้นตรงนี้วันละที่ก็พอ เขาไม่เคยพาเลขานุการส่วนตัวไปแนะนำตัวเองกับผู้จัดการสาขาอย่างที่กำลังจะพาจันเจ้าไปวันนี้ เพราะตามหลักแล้วไม่ใช่หน้าที่ของผู้บริหารอย่างเขาเลยแม้แต่น้อย เลขาคนเก่าอย่างพริมา เขาก็เซ็นเอกสารแนะนำตัวให้แค่นั้น แล้วให้เจ้าตัวเดินทางไปเอง แต่เพราะนี่คือจันเจ้า แม้จะมีเวลาแค่เล็กน้อย เขาก็ต้องการใช้กับเธอให้คุ้มค่าที่สุด เมื่อถึงเวลานัด จันเจ้าก็เดินไปเคาะห้องของท่านประธานตามคำสั่งของเขา ครั้นพอได้ยินเสียงเจ้าของห้องอนุญาต เธอจึงเปิดประตูเข้าไป แต่ก็พบว่าเขายืนตรงหน้าประตูอยู่ก่อนแล้ว พร้อมแล้วใช่ไหม งั้นเราไปกันเถอะ เสียงทุ้มของเขาฟังดูก็รู้ว่ากำลังอารมณ์ดีอย่างที่สุด ค่ะ หญิงสาวรับคำสั้นๆ ก่อนจะเดินกลับมาที่โต๊ะของตนเองเพื่อหยิบกระเป๋าสะพาย จากนั้นจึงเดินตามเขาไปหน้าลิฟต์ เป็นเวลาเดียวกับที่ประตูลิฟต์เปิดออก ตามมาด้วยผู้หญิงวัยกลางคนในชุดทำงานดูภูมิฐานคนหนึ่งเดินออกมา พร้อมหญิงสาวหน้าตาสะสวยรูปร่างดีในชุดเดรสเข้ารูปสีดำ อุ๊ย เจอพี่ชินพอดีเลยค่ะคุณแม่ พี่ชินสวัสดีค่ะ หญิงสาวคนนั้นฉีกยิ้มกว้างพร้อมกับยกมือไหว้ชินดนัย แววตาที่มองชายหนุ่มเต็มไปด้วยความชื่นชอบหลงไหล ซึ่งจันเจ้าเห็นแล้วก็เข้าใจได้ทันทีว่าผู้หญิงคนนี้คงแอบรักเจ้านายตนอยู่แน่ สวัสดีครับคุณน้า สวัสดีครับน้องเกรซ ชายหนุ่มยกมือไหว้ผู้อาวุโสก่อน จากนั้นจึงหันไปพยักหน้าให้คนอ่อนวัยกว่า อ้าวตาชินจะไปไหนล่ะ วันนี้นะพาน้องเกรซมาคุยกับเราด้วยนะ เรื่องตำแหน่งเลขาส่วนตัวที่ยังว่างอยู่ ดูสิเนี่ย พอลูกสาวนะรู้ว่าเรากำลังหาเลขาคนใหม่ น้องก็รีบบินกลับจากทริปทัวร์ยุโรปกับเพื่อนเพื่อมาสมัครงานกับเราทันทีเลย หญิงวัยกลางคนคนนั้น ปลายตามองจันเจ้าเพียงเล็กน้อย แล้วก็ไม่สนใจอีก แต่หญิงสาวที่มาด้วยกันกลับจ้องจันเจ้าเขม็งโดยสีหน้าไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัด คราแรกจันเจ้างุนงงไม่น้อย เพราะมั่นใจว่าไม่เคยรู้จักอีกฝ่ายมาก่อน ทว่าพอสังเกตดีๆแล้วก็เข้าใจทันที ว่าทำไมผู้หญิงคนนั้นถึงชักสีหน้าใส่ตน ผมต้องขอโทษคุณนาด้วยนะครับ เพราะผมรับเลขาใหม่มาแล้ว ชินดนัยหันไปหาหญิงสาวที่ยืนเยื้องไปทางด้านหลังตนเล็กน้อย แล้วแนะนำเธอให้ทั้งสองคนได้รู้จัก นี่จันเจ้าครับ เลขาคนใหม่ของผม คุณจันครับ นี่คือคุณรำพา เคยทำงานที่นี่ในตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายบัญชี สมัยที่คุณพ่อผมยังบริหารอยู่นะ ส่วนนี่คุณรลินดา หรือคุณเกรซ เป็นลูกสาวของคุณรำพา ชินดนัยแนะนำทั้งสองฝ่ายอย่างเป็นทางการ เขาจงใจไม่บอกจันเจ้าว่ารำพากับรลินดาเป็นญาติห่างๆของเขา เพราะไม่อยากให้เธอเกรงใจสองคนนั้นมากเกินไป และจันเจ้าก็ทำได้ดี เพราะเธอแค่ยกมือไหว้ทั้งคู่ตามมารยาทเท่านั้น ไม่ได้มีท่าทีนอบน้อมให้อีกฝ่าย แต่ก็ไม่ดูเย่อหยิ่งจองหองจนเกินไป เขาไม่ค่อยชอบสองแม่ลูกคู่นี้เท่าไหร่นัก ตอนที่รำพายังทำงานกับบิดาของเขา ก็ชอบทำตัวเจ้ายศเจ้าอย่าง ในหนึ่งอาทิตย์จะมาทำงานแค่วันสองวัน ชอบชี้นิ้วสั่งพนักงานคนอื่นให้ทำงานส่วนตัว หรือเรื่องอื่นที่นอกเหนือไปจากงานที่รับผิดชอบอยู่เป็นประจำ โดยถือตัวว่าตนเป็นญาติกับเจ้าของบริษัท ขณะที่บิดาของเขาก็น้ำท่วมปากพูดอะไรมากไม่ได้ นอกจากทำเป็นเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ พอเขามารับหน้าที่แทนบิดา เขาจึงหาทางบีบให้อีกฝ่ายเกษียณตัวเองออกไป ด้วยการนำระบบบัญชีสมัยใหม่เข้ามาใช้กับบริษัท รวมถึงปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานขององค์กรใหม่ทั้งหมด เพื่อลดขั้นตอนยุ่งยากของระบบเก่าที่ล้าหลังเป็นเต่าล้านปี ซึ่งแน่นอนว่ารำพารับกับระบบใหม่ไม่ได้ จึงลาออกจากบริษัทไปด้วยตัวเอง แต่ดูเหมือนรำพาจะยังไม่ยอมวางมือจากบริษัทนี้เสียทีเดียว เพราะเจ้าตัวพยายามยัดเยียดบุตรสาวมาให้เขาทั้งทางตรงและทางอ้อม ซึ่งเขาไม่ชอบเอาเสียเลย อะไรกัน จะรับเลขาทั้งคนทำไมไม่ปรึกษาน้าก่อนล่ะตาชิน เดี๋ยวก็ไปคว้าใครที่ไหนมาก็ไม่รู้เหมือนคราวที่แล้วอีก ทำงานไม่ได้เรื่องได้ราว ดีแต่แต่งตัวโป๊ส่งสายตายั่วยวนผู้ชายไปทั่ว ผมเป็นผู้บริหารของที่นี่นะครับคุณน้า ดูแลพนักงานตั้งหลายสิบชีวิต แค่เรื่องเลือกเลขาผมทำเองได้ครับ ไม่จำเป็นต้องรบกวนคุณน้าเลย เลขาคนเก่าผมไม่ได้เป็นคนเลือก ฝ่ายบุคคลเขาเลือกมาให้ผม แต่สำหรับคุณจันเจ้า ผมเป็นคนคัดเลือกด้วยตัวเองครับ เพราะฉะนั้นผมค่อนข้างมั่นใจสายตาของผมว่าเลือกคนไม่ผิด พูดจบเขาก็หันไปมองหน้าเลขานุการส่วนตัว ด้วยหวังว่าหญิงสาวจะเข้าใจสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อ ครั้นพอหันไปมองสองแม่ลูกคู่นั้นอีกครั้ง จึงเห็นว่ารำพาชักสีหน้าไม่พอใจที่ถูกเขาตอกกลับนิ่มๆอย่างเห็นได้ชัด ส่วนรรินดานั้นเอาแต่จ้องเขม็งไปทางจันเจ้า ราวกับโกรธเกลียดกันมาแต่ชาติปางไหน ผมกับเลขามีธุระด่วนต้องไปข้างนอก ขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปไม่ทัน ชายหนุ่มกดปุ่มเรียกลิฟต์ทันที โดยไม่สนใจว่าสองคนนั้นจะทำหน้าอย่างไร เมื่อลิฟต์เปิดออก เขาจึงเบี่ยงตัวให้จันเจ้าเดินเข้าไปก่อน จากนั้นตัวเองค่อยตามเข้าไปทีหลัง แล้วกดปุ่มปิดลิฟต์ เมื่อได้อยู่ตามลำพัง ชินดนัยก็ถามจันเจ้าถึงเรื่องที่เขาสงสัยทันที หนูจันรู้จักเกรซมาก่อนเหรอ เปล่าค่ะ ไม่รู้จัก ไม่เคยเจอกันเลยด้วยซ้ำ เธอหันมาตอบเขา อ้าว แล้วทำไม เขาอดสงสัยไม่ได้ ถ้าไม่เคยรู้จักกัน แล้วทำไมรรินดาถึงได้ทำกิริยาอย่างนั้นใส่เธอ และดูเหมือนจันเจ้าก็เข้าใจว่าเขาสงสัยเรื่องไหน เธอจึงเฉลยให้เขารู้ วันนี้ฉันกับคุณเกรซใส่ชุดเหมือนกัน ยี่ห้อเดียวกันค่ะ ต่างแค่สีเท่านั้นเอง เธอตอบพร้อมกับยิ้มบางๆ ขณะที่คนฟังอย่างเขาได้แต่เลิกคิ้วขึ้นด้วยความแปลกใจ พวกผู้หญิงนี่บางทีก็มีเรื่องเขม่นกันแปลกๆเนาะ